คะสรุปคุณจะแต่งชุดนักศึกษาไปเรียนกับน้องจริง ๆ ใช่ไหมคะ
เอาจริงเพิ่งถามหนูไปเองว่า หนูถ้าเฮียใส่ไปจริงไปได้ใช่ไหมอาจารย์จะรู้ไหมหนูบอกว่าได้ แต่
ก็ไปได้แหละ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยคิดถึงชีวิตวัยมหาลัยมากๆอยากแบบแต่งชุดนักศึกษาอะไรเงี้ย
ไปได้ครับ อืมจริงๆอยากเห็นเฮียใส่ชุด
ใช่
นิสิตนักศึกษาไปเรียนเหมือนกันครับ
อุ้ย
หรอ
โอ
ถ้าไม่มีงานนี้ไปจริงนะ
้ ได้งั้นถ้าไม่มีงานก็ไปสักครั้งหนึ่ง
สักคาบ จริงนะเอาจริงนะ
ไปได้ ไปได้
อันนี้เฮียไม่ได้พูดเล่นอยากไปจริง
ได้เดี๋ยวไปถามอาจารย์ <laughs>
อุ้ย
ไปแอบแซมถามอาจารย์
เราต้องแบบจูจูอาจารย์ไว้
อืมมาจู้เหรอ
จูจูไว้
เสกมีนิดเดียวเองอาจารย์เห็นอยู่แล
อ๋อเซ้กหนูเคยบอกว่ามี20กว่าคนใช่ไหม
ว มี19 คนเอง
มี20 เดี๋ยวจะไปแล้วก็มี20คนครับ ถ้าว่างอยากไปถ้าว่างอยากไปครับ
ระวังก็ไป นะคะดีใจไหมถ้าเฮียไปด้วยดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
no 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 อ่ะไปต่อ
ตื่นเต้นเลย
นึกว่าจะถามว่าเฮียไปทำไมไปทำอะไรก่อน
เอ้า ก็อยากให้ไปอยากให้ไปด้วยครับ
เออ